จุดจบของโลกมันเข้าใกล้มาขนาดนี้แล้ว แต่เราก็ยังยิ้มอยู่ในสังคมที่ว่าปฏิเสธ ไม่ได้มองว่าทุนนิยมกับสิ่งแวดล้อมมันสวนทางกันแล้วไม่มาฉีดน้ำอะไรเงี้ยมันไม่แก้อะไรเลย
ใช่
ใช่เพราะงั้น
ฉีดด่วนอย่าทำหยุดหยุดด่วน
หยุดด่วนหยุดด่วน สวัสดีค่ะ เย
เย้
้ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ Singhdam Cozy Sphere EP 4นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะอยู่กับเชอร์ดอไมอาปี2ค่ะ และ
และออกแบบ IR ปี4ค่ะ
นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะบอกเลยว่าเรายังไม่บอกหัวข้อว่าคืออะไร แต่ว่าเราจะมาบอกพิธีกรก่อน ว่าวันนี้เราพาใครมาบ้าง นะคะ เดี๋ยวให้พิธีกรร่วมของเรานะคะ ทั้ง3ท่านเนี่ยเริ่มตัวเองก่อนดีกว่าว่าเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีค่ะทุกคนพีม IR ปี3นะคะ
เย้
สวัสดีค่ะโบตี้ IR ปี4นะคะ
สวัสดีค่ะป่าน IR ปี3ค่ะ
นะคะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มากันแค่แบบว่าเพื่อนๆชาว IR ทุกพี่แบบแต่ว่าเราพาแขกรับเชิญสุดพิเศษสุด
ใช่
exclusive มาด้วยนะคะเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กระพิน บัวพันธ์สวัสดิ์นะคะจากภาค IR ของเรานะคะเย้ ซึ่งอาจารย์นะคะก็จะมีความเชี่ยวชาญนะคะกับเรื่องของระหว่างประเทศแบบกระแสรองนะคะเป็นการวิพากษ์นะคะประเด็นทางสังคมที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาวิพากษ์กันในประเด็นอะไรครับพี่แม่
วันนี้นะคะเราก็จะมาวิพากษ์มาพูดด่วนนะคะในประเด็นในเรื่องของอันนี้ต้องด่วนเลยนะต้องด่วน
ด่วนเลยด่วนที่สุดด้วย
ทำไมถึงต้องด่วนเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ไง นั่นก็คือประเด็นเรื่อง PM 2.5 นั่นเองนะคะที่ตอนนี้ต้องบอกว่านะตอนที่เราถ่ายอยู่เนี่ยนะคะมันเป็นประเด็นที่แบบว่าหนักมากๆในช่วงโซนเหนือ
หนักมากหนักหน่วงมาก
ถูกต้องในช่วงโซนแบบภาคเหนือของเรานะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะกับทั้งแขกรับเชิญพิเศษของเราแล้วก็พิธีกรร่วมของพวกเรานั่นเอง่
ใช นะคะซึ่งในประเด็นนี้ก็คือจะพูดในเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างพี่แม่
ถูกต้องนะคะก็งั้นเดี๋ยวเราจะเข้ารายการของเราด่วนนะคะห้ามสกิปไปไหนด่วนต้องฟังทุกคนต้องฟัง โอเค
คืออย่างที่เราได้ทราบกันดีเนาะว่า PM 2.5 เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอฉะนั้นเนี่ยเรามาเริ่มกันที่ให้ทุกคนเล่าประสบการณ์ที่เราได้พบกับ PM 2.5 เนี่ยมัน affect กับเรายังไงบ้าง
ก็เป็นเล่าประสบการณ์โดยตรงเลยแล้วกันว่ามีวันหนึ่งเนี่ยที่วันที่ PM 2.5 มันร้ายแรงมากเลยเนี่ยตอนที่พาลูกลงจากตึกที่คอนโดลงมาเนี่ยลูกเขาก็ ด้วยความที่ว่าก็แค่3 ขวบอ่ะก็ยังไม่ได้แบบคุ้นเคยใช่ไหมกับว่าเนี่ยมันมีมลพิษนะอากาศมันมีเปลี่ยนแปลงอย่างไรอะไรเงี้ยเขาก็ตะโกนโวยวายเลยบอกว่าพ่อแม่วันนี้ไฟไหม้ เพราะว่าเขาเห็นว่าอากาศมันไม่เหมือนปกติเราก็ต้องพยายามอธิบายว่ามันไม่ใช่ไฟไหม้มันเป็นเนี่ยแหละมลพิษของอากาศนะให้หนูใส่หน้ากากนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาย้อนคิดดูว่าสมัยอาจารย์3 ขวบหรืออาจารย์เด็กๆเนี่ยก็คงไม่เคยต้องตั้งคำถามหรือว่ามีประสบการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะต้องถามกับพ่อแม่อาจารย์อย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาที่ร่วมสมัยแล้วก็เป็นปัญหาที่คิดว่ารุ่นอย่างพวกเราแล้วก็เด็กกว่าเราเนี่ยน่าจะอยู่กับมันไปอีกสักพักหนึ่ง
ประเด็นเรื่อง PM 2.5 เนี่ยแน่นอนมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรง แต่มันก็จะมีผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์อ่ะทีนี้ในเรื่องของประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองเนี่ยกับ
อ่า
PM 2.5 เนี่ยมันมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างคะปัญหาเรื่อง PM 2.5 ค่ะมันจะหนักๆเลยในประเทศแบบเมื่อก่อนมีอินเดียมีจีนแล้วก็ในโซน
อ่า
Southeast Asia อะไรอย่างเงี้ยค่ะในขณะที่ฝั่งประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาอากาศสะอาดมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันมีความเกี่ยวข้องอะไรยังไงกันในจุดนี้หรือเปล่าคะอันนี้อยากจะอาจจะให้อาจารย์อธิบาย keyword สักสามคำละกัน
มองจาก3มุมมองแล้วกันจากปัญหาเรื่องมลภาวะทางอากาศเนี่ยคำแรก transnational problem นะปัญหาข้ามชาติถ้าเป็นนัก IR กระแสหลักเนี่ยพอมองว่าเป็นปัญหาข้ามเขตแดนรัฐเนี่ยทางออกของปัญหาเนี่ยมันก็ต้องมีตัวแสดงมากกว่าแค่รัฐรัฐหนึ่งใช่ไหมคะอาจจะเป็นความร่วมมือระหว่างภูมิภาคใช่ไหมคะหรือต้องมีองค์กรโลกาภิบาล global governance ใช่ไหมคะ keyword ที่2อันนี้ก็จะมองเป็นชวนวิพากษ์มากขึ้นเรื่อง slow violence ความรุนแรงที่มันคืบคลานมาอย่างช้าๆนะคะซึ่งเป็นความรุนแรงทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยซึ่งเป็นความรุนแรงแบบช้าๆเนี่ยนะคะเราไม่ทราบใช่ไหมว่าใครมีส่วนร่วมใครจะเป็นผู้มีความรับผิดชอบเราชี้นิ้วไปค่อนข้างยากมิหนำซ้ำนี่คือความรุนแรงที่คืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆใช่ไหมคะมันกัดกินใช่ไหมคะมันกัดกินสุขภาพของเรานะคะมันอาจจะเห็นผลในอีก10ปี20ปีนะคะสิ่งเหล่านี้เช่น global warming ก็ใช่ climate change ก็ใช่นะคะมันถือว่าเป็นความรุนแรงประเภทเดียวกันนะคะก็ทำให้เราอาจจะต้องมองปัญหาให้ซับซ้อนมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะยากมากขึ้นด้วยในเชิงการแก้ปัญหา keyword สุดท้ายอันนี้อาจารย์นึกถึง keyword เรื่อง dispossession การพรากนะคะ dispossession of the common อันนี้มองแบบฝ่ายซ้ายนะคะเราอยู่ในยุคสมัยที่ทรัพย์ส่วนรวมใช่ไหมคะสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราที่จะเข้าถึงได้แบบฟรีๆไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเนี่ยมันกลับกลายเป็นสิ่งที่มีราคานะใช่ไหมคะถ้าคุณอยากจะมีอากาศที่บริสุทธิ์ในยุคสมัยนี้ คุณต้องมีหน้ากากคุณต้องมีเครื่องกรองอากาศใช่ไหมคะถ้าคุณไม่มีคุณก็ตกเป็นเหยื่อของเนี่ยแหละมลพิษทางอากาศเป็นภัยที่มองไม่เห็นไปนะคะ
ทีนี้เราถามท่านอื่นบ้างนะคะว่ามีมุมมองอะไรบ้างกับประเด็นนี้นะคะเดี๋ยวขอถามคุณตี้ก่อน
หลักๆเราจะเลือกขอเลือกสามคำอ่ะคือคำว่า imperialist หรือ imperialism คำที่สองก็คือ perpetual underdevelopment แล้วคำที่สามก็คือ asymmetrical asymmetry ก็คือความไม่สมมาตรเนาะอ่ะคำแรก imperialism ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกำลังพัฒนากับประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยมันมีความเกี่ยวโยงกับลัทธิจักรวรรดินิยม มันก็คือการที่ประเทศที่ อาจจะเป็นมหาอำนาจตะวันตกเนี่ยเข้าไปมีอำนาจควบคุมประเทศอื่นๆโดยเฉพาะภาคแอฟริกา เอเชีย หรือว่าลาตินอเมริกาเนาะทั้งในด้านแบบการเมืองและเศรษฐกิจ ซึ่ง เรื่อง perpetual underdevelopment ที่พูดไป จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบ aspect หนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่างตรงเนี้ยก็คือว่าประเทศพัฒนาแล้ว เขาจะเข้าไปเอาเปรียบ ประเทศกำลังพัฒนา เช่นแบบอย่างที่บอกเรื่องแรงงาน เรื่องทรัพยากรเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการที่เขาเข้าไปควบคุมข้อตกลงทางการค้าใดๆให้แบบมันเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองมากกว่าซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้เป็นการ trap ประเทศกำลังพัฒนาให้อยู่ใน loop ของไม่พัฒนาหรือด้อยพัฒนาต่อไป ส่วน aspect สุดท้ายเรื่อง asymmetrical ก็คือความไม่สมมาตรเนาะในตอนที่ประเทศมหาอำนาจเนี่ยเขาเข้าไปในประเทศแบบประเทศอื่นๆเนาะเข้าไปควบคุม หลาย ๆ ครั้งมันก็คือการเข้าไปขุดรีดทรัพยากรมันก็คือการทำให้ประเทศนั้นๆน่ะเข้าไป rely on industry ที่เรียกว่าเป็น extractive industry industry ที่ส่งเสริม PM 2.5 สร้างมลพิษใดๆเนาะแล้วหลังจากพวกมหาอำนาจตรงนั้นนะออกไป ประเทศนั้นๆเขาก็ยังคงที่จะ depend on industry เหล่านั้น เพื่อการพัฒนาประเทศการพัฒนาเศรษฐกิจต่อไปอยู่มาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ด้วยความที่เขาอย่างที่บอกไปนะว่าเขาถูก trap ในวง loop ของการที่แบบไม่พัฒนา มันก็เลยทำให้เขามี resource ที่น้อย มีเทคโนโลยีที่แบบไม่ได้พัฒนามากมายในการที่จะปรับเปลี่ยนประเทศตัวเองให้ไปสู่แบบ green economy มีแบบใช้ renewable energy ใดๆแล้วก็ยังคง rely on แบบ fossil fuel ซึ่งมันแบบสร้าง PM 2.5 รวมถึงไม่ได้มีทรัพยากรที่จะแบบรับมือกับปัญหา PM 2.5 ด้วย ใช่ นี่คือ3 keyword สำหรับเรา
คืออย่างความสัมพันธ์ระหว่าง PM 2.5 กับเรื่องเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศเนาะอย่างที่เชอดองพี่อมแอมได้ขอว่าให้สามคำเราลดให้ละกันให้คำเดียว
คำเดียว
อ่ะคำเดียว
คำเดียวแต่
เน้น
เอาแบบเน้นๆอ่า
เป็น umbrella term ที่ ทุกคนรู้กันทุนนิยม
อ๋
ๆอ่
ด่วน
อ
า
ใช่แต่ว่าทุนนิยมมันก็คือแบบรูปแบบเศรษฐกิจหนึ่งเนาะที่ว่าทำยังไงก็ได้เพื่อให้มีกำไรมากที่สุด และกำไรมากที่สุดอะมันจะมาจากไหน มันก็ต้องมาจากการกดขี่แรงงาน แล้วก็cheapen ต้นเป็นเรียกว่าไงอะต้นทุนต้องถูกทรัพยากรต้องถูกคือกดทุกอย่างเพื่อให้มัน
อืม
maximize profit ออกมา ใช่ ซึ่งในฐานะประเทศกำลังพัฒนากับประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย อย่างประเทศพัฒนาแล้วอ่ะเขาก็จะมีนายทุนต่างชาติ ที่เขามองว่าเขาก็มีบริษัทของเขา แล้วเขาก็อยากที่จะคงไว้ซึ่ง status ของตัวเอง แต่ว่าเรียกว่ายังไงล่ะเขาก็รู้แหละว่าถ้าเขาไปลงทุนสร้างโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศของตัวเองอ่ะ มันก็ต้องมีผลตามมาว่าเหมือนเรียกว่าไงล่ะ ก็มาสร้างอุตสาหกรรมในประเทศตัวเอง
อ่า
มันก็มีฝุ่นโน่นนี่ก็อ่ะหาทางให้ไม่โดนด่าละกันหนีมาประเทศกำลัง
เออ
อ่า
พัฒนาดีกว่า
หนี
แล้วไอ้ประเทศกำลังพัฒนาคือก็ไม่ได้มีตัวเลือกขนาดนั้น
เออ
ต้องพยายามเร่งหาว่าจะทำยังไงให้ GDP มันเพิ่มขึ้นได้รวดเร็วซึ่งทางหนึ่งเนี่ยก็คือการดึงดูดทุนต่างชาติ
อืม
รัฐที่กำลังพัฒนาเขาก็เลยแข่งกันว่าอ่ะประเทศฉันฉันลดภาษีให้นะ
อืม
you เข้ามาตั้งฟรีๆได้เลย แล้วก็กฎหมายแรงงานโอ้โหละหลวมทำงานกันหัวหมุนเลย อีกประเทศเห็นแล้วก็อ้าวแกจะมาแย่งลูกค้าหรอไม่ได้ยอมกดใช่ก็คือกดค่าแรงมันก็เลยเหมือนประเทศกำลังพัฒนาเขาแข่งกัน
ดี นะ อ่า
คือด้านหนึ่งมันคือแข่งกันเรียกให้ทุนต่างชาติเข้ามาใช่ไหมล่ะแต่ว่าสำหรับในมุมคนในประเทศอ่ะมันคือแข่งกันตกนรกเลยนะ เพราะว่า
อืม
เรียกว่าไงอ่ะพวก Public Health ในประเทศก็ไม่มีกฎหมายแรงงานก็ไม่ได้ดูแลเราขนาดนั้น Labor Union พัง ซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะเขาเข้ามาผลิตในประเทศเราก็จริง แต่พอเขาได้ของปุ๊บเขาก็ไป
กับประเทศตัวเอง
ใช่ แต่สิ่งที่เหลืออยู่กับเราอ่ะคืออะไร คือความแบบโศกนาฏกรรมคืออากาศพังใช่แล้วแรงงานคือถูก dehumanize เลยนะมันมีคำนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วเนี่ยมันก็อาจจะไขข้อสงสัยให้คนบางคนได้ว่า แล้วทำไม PM 2.5 ในเมื่อมันเจอกันทุกที่อ่ะมันเป็นปรากฏการณ์ที่เจอกันทุกที่แต่ทำไมในไทยหรือประเทศแถบเราอ่ะมันเจอเยอะขนาดนี้
มันเจอเยอะมากอืม
ถ้าดูเลขโหประเทศไทยคือ200แล้วมั้งตอนเนี้ยใช่คือมันหนักมากๆนี่ก็จะตอบคำถามว่าเพราะว่าประเทศ พัฒนาแล้วอ่ะมัน
อืม
shift ฐานการผลิตมาที่ประเทศกำลังพัฒนา
อ่า
เราก็เลยต้องเป็นคนแบกรับ คนก็เลยอาจจะมองว่าเอ้าก็นี่ไงเพราะว่าประเทศกำลังพัฒนามันแบบพ่นนู่นนี่ไงมันก็เลยไม่พัฒนาสักที แต่ถ้าไปดูในเชิงของ consumption อะคือมันสวนทางกันเลยนะ ประเทศกำลังพัฒนาคือ consumption ด้านนั้นพวกเนี้ยต่ำมาก
จริงน้อยมาก
ในขณะที่ประเทศพัฒนาแล้วอะคือโอ้โห ใช้กันสนั่นหวั่นไหว
มาสูงแล้วก็หันแรง
ใช่ มันก็เลยทำให้เห็นว่าจริงๆแล้ว PM 2.5 มันเป็นผลมาจากทุนนิยมอะไรอย่างนี้นี่แหละ อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่มันดูเป็นธรรมชาติในสังคมเราอะจริงๆแล้วมันไม่ธรรมชาติเลยเว้ยมันคือทุนนิยม
อืม
มันคือนายทุนเข้ามาขูดรีดทั้งนั้นเลย มันก็จะมีประเด็นต่อมาด้วยว่า คือมันเจอไม่เท่ากันแล้วเราอะเจอหนักกว่า
อืม
คือประเทศกำลังพัฒนาเจอหนักกว่าทั้งที่เราอะมีส่วน contribute ให้อะไรพวกนั้นอะต่ำกว่า มันก็เลยไม่แฟร์ ซึ่งพอประเทศพัฒนา มันเข้ามาใช้ประโยชน์จากเราจนพอใจแล้วอะเขาก็ไป แต่สิ่งที่เขาไม่เคยดูแลต่อคือ social cost ที่เราเสียไปล่ะเป็นยังไง
อืม
อันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนกันอย่างที่พี่โบตี้ก็ยกคำว่า asymmetrical มาพูด ใช่นี่ก็หวังว่าจะรวบยอดแล้วกันว่ามันขูดรีดกันยังไง
เดี๋ยวให้คุณป่านบ้างอ่ะเป็นยังไงบ้างคะประเด็นนี้
ยังไง
พูดคนสุดท้ายจริงๆมันก็ครบถ้วนทุกกระบวนความแล้วแต่ถ้าจะให้ขยายความก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์บอกนะว่าปัญหา
<laughs>
PM 2.5 จริงๆแล้วเนี่ยมาจากการเผาเพื่อทำเกษตรกรรมคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ้างั้นจะเผาทำไมก็ไปทำทางอื่นสิที่มันยั่งยืนกว่าไล่หมุนเวียนอะไรก็ว่าไปปัญหาก็คือนี่แหละการปรับกระบวนการผลิตให้มันตรงตามเวลาอุตสาหกรรมอะคือใจความสำคัญของปัญหานี้เพราะว่าการเผาไร่อ้อยการเผาข้าวโพดเนี่ยมันทำให้ได้ผลผลิตไวกว่าได้
อืม อืม
อ่า
ผลผลิตที่มีมูลค่าสูงกว่าแล้วนายทุนเองก็ต้องการไงนี่คือการกดต้นทุนให้ต่ำแล้วก็สร้างกำไรให้มากขึ้นนี่คือใจความสำคัญของเขานั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเนี่ยการเผาเพื่อทำสิ่งนี้เนี่ยมันก็จะยังเกิดขึ้นไปตลอดตราบเท่าที่ประเทศในประชาคมอาเซียนเองเนี่ยก็ยังแข่งที่จะเหมือนแบบพากันตกนรกแข่งกันเพียงแค่ว่าเราจะเป็นพื้นที่ที่เอื้อต่อการลงทุนของนายทุนหรือว่าเอื้อต่อการลงทุนของต่างชาติได้มาก
อืม โซนเรา อ่า
อืม
ที่สุดอย่างไรโดยที่ไม่สนใจว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าอากาศนั้นจะถูกทำลายไปมากน้อยแค่ไหน
อืมถูกต้องอันนี้เราเห็นด้วยเพราะว่าอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวบ้านเราแหละปลูกไร่อ้อยกัน
อ่า
แล้วมีช่วงที่เราแบบว่าก็ประมาณ4-5 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเผากันแบบ
ใช่เขาเผา
ระเนระนาดเลยนะแบบว่าตอนแบบถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเราจะเห็นไร่เป็นแบบสีดำเป็นตอตะโกเลย
จริง จริง ใช่เพราะว่าเหมือนแบบว่าพอมันเผาปุ๊บอะเขาเรียกไงอะมันสามารถบรรทุกเอาไปแบบทำต่อได้ดีกว่าอ้อยสดเพราะอ้อยสดแต่มันจะมีใบมีอะไรซึ่งแบบพอมันเผาแล้วว่ามันลดน้ำหนักแล้วมันทำให้เขาสามารถบรรทุก
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ เออ มันก็เยอะๆอ่า
อ้อยได้มากขึ้นใช่
ประมาณนั้นใช่
แต่ว่าสิ่งที่มันตามมาด้วยความที่บ้านเราก็แบบติดไร่อ้อยเหมือนกันข้าวเม่าอะ
เออ
เนาะเป็นหิมะสีดำแล้วแบบแล้วมันจะชอบมาตอนช่วงฤดูหนาว
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ แล้วแบบบางทีเราใส่เสื้อกันหนาวเนี้ยก็คือเสื้อเราอะเป็นสีดำเป็นสีดำเลย
ใช่ ซึ่งอันนี้แน่นอนว่ามันก็ต้องแบบหาทางแก้ไขกันในระยะยาวด้วย
ใช่
ระยะสั้นแบบฉีดลงฉีดน้ำนี้ไม่เอานะมาได้เลยไม่ได้ช่วยงงงงอันนี้ใช่ไหมงงด่วนอย่าทำหยุดหยุดด่วนเออหยุดด่วนอย่าหาทำนะคะ
งงมาก งงเหมือนกัน หยุดด่วน หยุดด่วน จากที่ทุกคนได้บอกเรามาเนอะเราก็เห็นถึงปัญหาที่มันซุกซ่อนเอาไว้อยู่แล้วมันก็ส่งผลให้เกิด
ใช่
PM 2.5 ถึงตอนนี้เรามีปัญหาเราก็ต้องมีทางแก้
อ่า
อ่า นะคะเราก็ได้เห็นว่ามันมีความร่วมมือระหว่างประเทศทำไมเนี่ยมันเป็นทางแก้ที่มันไม่สำเร็จผล
นั่นน่ะสิ
เนาะมันยังไงเนาะพี่แม่นะคะ
เพราะมันก็แบบเออมัน อ่ะอันนี้เดี๋ยวจะให้อาจารย์เริ่มก่อนเลยก็ได้ค่ะ
พวกคุณก็บอกไปละว่าที่ปัญหามันยังคงอยู่เนี่ยมันก็อาจจะส่องสะท้อนว่ามันเป็นความล้มเหลวในเชิงเนี่ยแหละการแก้ปัญหาในตัวแสดงองค์กรข้ามรัฐตัวแสดงของรัฐแล้วเรารับมือกับปัญหานี้อย่างไรใช่ไหมในเมื่อว่ามันมีวิกฤตเกิดขึ้นแล้วเราอยู่ในยุคเสรีนิยมใหม่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่า
neoliberalism keyword หนึ่งที่สำคัญเลยมันคือ privatization ใช่ไหมทำให้ทุกอย่างเป็นเอกชนใช่ไหมคะทางแก้ต่อวิกฤตเนี่ยก็ถูก
ค่ะ เป็นเอกชน
privatize เหมือนกันพูดง่ายๆก็คือว่าเราทุกคนเนี่ยต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนใช่ไหมคะก็
ค่ะ
หน้ากากอยู่ก็ต้องซื้อเอง เครื่องฟอกอากาศอยู่ก็ต้องไปหาเองใช่ไหมคะใครไม่มีคุณอ่อนแอคุณก็แพ้ไป
ค่ะ
มันก็เป็นทางออกของชนชั้นกลางในระดับล่างโอ้คุณไปดูคนรวยๆดินะเขารับมือกับวิกฤตอย่างไรนะมันมีคำเลยว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็น skepticism apocalyptic ก็คือเขาเชื่อละว่าเราอยู่ในจุดที่แบบโลกมัน
อืม
มืดมนมาก พยายามไปหาเกาะไปซื้อเกาะใช่ไหมไปซื้อืเกาะไปอยู่ใน
อ ม
shelter bunker อยู่กลางป่านะถ้าคุณได้ดูหนังอย่างเช่น Don't Look Up ก็ได้อันนี้ก็ส่องสะท้อนชัดเจนเลยทางออกแบบคนรวย
อ่า
คนรวยมันไม่ได้มองแบบพวกเราแล้ว มันโน่น
ไปทุน
ไปนู่น
มันไป
ไป
แล้ว
ไม่
คิดค้น
เงินเท่านั้น king of everything
ยานอวกาศใช่ไหมไปหาดาวโลกใหม่ที่จะอยู่กันแล้วใช่ไหมคะนี่เป็นในระดับบุคคลละกัน
ค่ะ
อีกนิดนึงละกันนะคะว่าประเด็นปัญหาทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันยากในการที่จะให้รัฐหรือว่านักการเมืองเนี่ยนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เห็นผลในระยะเวลาอันสั้น
ได้ค่ะ
มันก็บีบให้นักการเมืองหรือว่ารัฐบาลใช่ไหมคะเขาไม่สามารถหรือว่าไม่เต็มใจมากในการที่จะลงมือแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะปัญหาในระยะยาว
อืม ไอความร่วมมือของประเทศมันไม่สำเร็จผลเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยที่เราเห็นจากสเกลที่อาจารย์บอกอะมันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าขนาดแบบในประเทศอะมันยังแบบไม่ได้มีมันยังไม่ effective เลย
ขนาดนั้น
ใช่ใช่ไหม
นี่มีประเด็นอะไรอยากจะมาแชร์เปล่าในเรื่องนี้
ได้ค่ะก็เมื่อกี้อาจารย์พูดไปถึงในระดับบุคคลระดับรัฐแล้วเนาะเดี๋ยวเรายกขึ้นมาอีกนิดหนึ่งมาสู่ระดับระหว่างประเทศเนาะแล้วคำถามก็คืออ้าวแล้วทำไมแบบถึงแม้มีความร่วมมือเหล่านี้อ่ะมันถึงยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้สักทีอันนี้เดี๋ยวก็จะขอแบบหยิบยกทฤษฎีกระแสหลักเนื่องจากเราลองมาเยอะแล้วตอนนี้
อ่า <laughs>
เช่นตัวทฤษฎี realism เนาะสัจจนิยมมีสมมติฐานว่าแบบระหว่างประเทศมันอยู่ในสภาวะอนาคีอนาธิปไตยที่แบบ มันไม่มีรัฐบาลโลกเนาะ ทุกรัฐมันไม่สามารถแบบเชื่อใจกันได้ มุ่งที่จะแสวงผลประโยชน์ของตัวเองผลประโยชน์แห่งชาติเนาะสิ่งแวดล้อมหรือ PM 2.5 เองเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองเพียงคนเดียวเนาะแต่ละรัฐเขาไม่สามารถเชื่อใจกันได้แต่ละรัฐก็แบบมุ่งไปที่ผลประโยชน์ของตัวเองอย่างที่บอกไปใน session ที่แล้วเนาะว่าแบบเขาถูก trap อยู่ในแบบวง loop ของการไม่พัฒนาวังวนตรงนี้มาให้ความสำคัญกับประเด็นสิ่งแวดล้อมเขาก็เลยมองว่าแบบenvironmental
วังวน
action สำหรับเขาอ่ะมันเป็น threat ต่อการพัฒนาประเทศของตัวเอง
อ่า
มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมแบบความร่วมมือระดับแบบระหว่างประเทศอ่ะมันถึงไม่ประสบความสำเร็จสักที ถ้าแบบอธิบายจากมุมมองของ IR กระแสหลักประมาณนี้
ไม่ได้ฉันต้องเป็นที่หนึ่ง
ไม่ได้เออ
ฉันต้องเป็นที่หนึ่งว่าฉันไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย
จริง เพราะถ้าประเทศไปมันก็ต้อง sacrifice อะไรบางอย่างซึ่งแน่นอนก็อย่างที่วันนี้พูดไปว่ามันอาจจะแบบว่าบางประเทศเขาอาจจะไม่ได้
อืม
willing ไม่เต็มใจที่จะทำก็ได้ใช่
จริงๆของพิมก็มีตรงที่ว่าอย่างการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอ่ะด้านหนึ่งมันยากเพราะว่าสเกลใหญ่ด้วยแหละแต่อีกอย่างนึงที่มันทำให้มันยากขึ้นไปกว่าเดิมอ่ะคือระบบเศรษฐกิจที่เราอยู่เปลี่ยนชื่อระบบอย่างนึงคือระบบโลภคือโลภมากแบบทุนนิยมบอกว่าต้อง
อ่า
ใฝ่หากำไรสูงที่สุดทำยังไงก็ได้ให้ได้กำไรสูงที่สุดก็จะคล้ายๆกับที่พูดไปใน session ก่อนอ่ะขูดรีดพื้นที่นี้เสร็จแล้วอ้าวทำยังไงดีไม่มีพื้นที่แล้วทุนนิยมไม่หยุดค่ะไปต่อ
ไปต่อ
ไปหาใหม่
เปิดประตูอ้าตรงนั้นว่างมันมีความโลภอยู่แล้วความโลภมันทำให้ความร่วมมือของประเทศอะไรเงี้ยมันไม่
ไปต่อ
work ยังไงพูดง่ายๆเลยก็คือรัฐที่รวยแล้วอะมันไม่มีคำว่าพอดีหรอกพอดีเพียงพอพอเพียงอะไรพวกนั้นอะไม่
อ่า
ไม่มีไม่มีจริง
มีอยู่จริงแบบว่าเขาก็มองว่าเหมือนเรียกว่ายังไงรัฐที่กำลังพัฒนาแล้วอะเขาก็จะสังเกตว่าไอการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอะมันเป็นปัญหาระยะยาวมันยังไม่ได้เป็นปัญหารุนแรงแบบที่เขาจะได้รับผลกระทบคือมันเป็นผลประโยชน์ระยะยาวมากๆแบบที่
แบบใช่
growth หรือว่าความเจริญทางเศรษฐกิจอะมันน่าล่อตาล่อใจกว่าอยู่แล้วแบบ
มันน่า grasp
จริง
คิดดูว่าแบบน่าล่อตาล่อใจกว่าระยะยาวซึ่งมัน
กว่า
apply กับทั้งประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างที่พี่โพตี้บอกไปกับประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีมุมมองนี้เหมือนกันว่าต่อให้เขาพัฒนาแล้วอ่ะเขาก็ยังอยากที่จะ keep status ตรงนี้ต่อไปอยากที่จะร่ำรวยอย่างนี้ต่อไปเขาก็เลยเลือกที่จะสนใจกับ growth มากกว่าสิ่งแวดล้อมมันก็เลยทำให้อันเนี้ยก็เลยเป็นปัจจัยหลักๆเลยที่ว่าทำไมความร่วมมือทางเศรษฐกิจมันไม่สำเร็จสักทีเพราะว่าทุกรัฐเลยอ่ะไม่ยอมปล่อยวางความโลภของตนเองแล้วก็ทุกรัฐยังมองว่า GDP อ่ะมันสำคัญกว่าสิ่งแวดล้อมแต่ว่ามหาอำนาจที่แบบมหาอำนาจปัจจุบันอ่ะมันไม่มีใครสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมขนาดนั้นอ่ะหรือต่อให้สนใจก็จะเป็นการแซงแกล้งว่าสนใจหน่อยละกันเดี๋ยวโดนด่าอันนี้มันก็เลยทำให้เห็นแล้วว่าเพราะว่ารัฐอ่ะมันสนใจผลประโยชน์ระยะสั้นมากกว่าระยะยาวความร่วมมือของประเทศเอ่ยหรือว่าความพยายามที่จะ
มีวิธี
tackle กับปัญหาสิ่งแวดล้อมอ่ะมันยังอยู่กับที่นั่นเอง
เสริมประเด็นพิมพ์ต่อเลยละกันว่าทั้งที่ทุกวันนี้เราก็เริ่มเห็นกันเป็นที่ประจักษ์แล้วเนาะว่าระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงมันมีความสัมพันธ์กับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กำลังเกิดขึ้นอย่างแยกไม่ขาดแต่ปัญหารัฐยังไม่ยอมรับความจริงในจุดนี้ว่าการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมต้องเป็นไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาระบบเศรษฐกิจให้มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นพอเราเนี่ยไม่ยอมรับว่าสองสิ่งนี้มีความสัมพันธ์กันบวกกับเราเนี่ยยังเชื่ออย่างสุดใจว่าทุนนิยมเนี่ยกลายเป็นเหมือน the only game in town พูดง่ายๆก็คือเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียวของระบบเศรษฐกิจของโลกใบนี้
จริงๆพอป่านพูดแล้วนึกถึงประโยคนึงของมาร์คฟิชเชอร์เขาพูดมาว่าเราอะสามารถจินตนาการถึงจุดจบของโลกได้ง่ายกว่าทุนนิยมอีกซึ่งนี่ก็เป็นผลลัพธ์รูปธรรมหนึ่งของทุนนิยมเลยว่าเนี่ยจุดจบของโลกมันเข้าใกล้มาขนาดนี้แล้วแต่เราก็ยังยิ้มอยู่ในสังคมที่ว่าปฏิเสธไม่ได้มองว่าทุนนิยมกับสิ่งแวดล้อมมันสวนทางกันแล้วเราก็เลยยังอยู่ในโลกที่อากาศแสบคอมาก
จริงแสบคอแสบจมูกไปหมดเลยนะคะทุกวัน่นี้โอเค
ใช
แล้วเราก็มาสู่ช่วงท้ายของรายการเราแล้วนะคะอ่ะก็จะเป็นช่วงที่เราจะมีข้อเสนอแนะหาทางออกยังไงให้กับเหตุการณ์นี้เนาะให้กับปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม
อ่า ยังไง เนาะ
PM 2.5 ใดๆที่มันก็เกิดขึ้นมาต่อเนื่องยาวนานเหลือเกินแล้วมันก็ดูน่าจะเป็นไปอย่างเงี้ยอีกนานประมาณนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้เดี๋ยวอาจจะให้อาจารย์แชร์ว่าอาจารย์คิดว่ามีข้อเสนอแนะอะไรบ้างที่มันน่าจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นานมากๆนาน แนวทาง ใดๆ เนาะ
นักสิ่งแวดล้อมร่วมสมัยเนี่ยเขาได้ propose แนวคิดอันหนึ่งที่เรียกว่า climate debt นะคะก็คือการใช้หนี้ทางสภาวะภูมิอากาศที่มองว่าประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะประเทศที่ ได้เป็นกอบเป็นกำจากการปฏิวัติอุตสาหกรรม จากการผลิตแบบทุนนิยมเนี่ยนะคะแล้วคุณสร้างประเทศสร้างความมั่งคั่ง จากการผลิตแบบนี้เนี่ยเป็น obligation เป็นหน้าที่ของคุณนะคะในการที่จะมา take บทบาทนำใช่ไหมคะแล้วก็ต้องทุ่มทุนใช่ไหมคะต้องยอมเสียประโยชน์ ยอมเสียผลประโยชน์แห่งชาตินะคะในการช่วยให้บรรดา late developer บรรดา late comer เนี่ยประเทศกำลังพัฒนา คุณได้เป็นกอบเป็นกำนะคุณพัฒนาในยุคสมัยที่อากาศมันยังบริสุทธิ์อะแต่ตอนเนี้ยพวกเราใช่ไหมอาเซียนก็ตามโลกที่3ก็ตามเนี่ยอยากจะพัฒนาแต่อากาศมันไม่เอื้อละมัน reach the limit แล้วเนี่ยนะคะคุณจะมีทางออกอย่างไรก็เนี่ยแหละประเทศมหาอำนาจเหล่านี้นะคะต้อง take responsibility มากกว่านี้นะคะข้อเสนอแนะหนึ่งก็คือว่าเวลาเราพูดถึงผลประโยชน์ของรัฐเนี่ยก็อย่าลืมว่ามันแยกกันไม่ออกกับผลประโยชน์ของทุน รัฐกับทุนใช่ไหมคะต้องปรับความสัมพันธ์ใหม่ใช่ไหมคุณต้องออกกฎหมายใช่ไหมคะมีมาตรการใช่ไหมคะรัฐต้องหยุดยืนข้างทุนสักทีใช่ไหมคะแล้วกลับมายืนข้างประชาชน คนที่ได้รับผลกระทบ เรามีส่วนร่วมมากน้อยเพียงใดใช่ไหมคะกับการเนี่ยแหละ อุตสาหกรรมยานยนต์การคมนาคมใช่ไหมที่ ทำให้เกิดหายนะทางสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน Meat Industry ก็ได้การบริโภคเนื้อสัตว์ของพวกเราใช่ไหมคะอ่ะเรื่องในชีวิตประจำวันตรงนี้ก็อาจจะต้อง พิจารณากังขาด้วยวิธีการบริโภคของพวกเรา
อ่ะอันนี้เดี๋ยวลองให้ทีมมีอะไรจะแชร์ต่อไหมคะ
คือข้อเสนอที่พิมจะเสนอเนาะก็อาจจะโฟกัสไปที่ระดับรัฐละกันเผื่อว่าใครมาฟัง
อ่า
เดี๋ยวใครมาฟัง
ประมาณ ด้วย อย่างเสริมต่อจากที่อาจารย์พูดไปนิดนึงเนาะว่าตอนนี้เหมือนผลประโยชน์ของรัฐกับผลประโยชน์ของทุนอะมันคือสิ่งเดียวกันเลยแต่สิ่งที่รัฐต้องสะบัดออกให้ได้คือมันต้องเอาผลประโยชน์แบบทางสิ่งแวดล้อมอะมา take into account ด้วยเพราะว่าเหมือนตอนนี้รัฐกำลังมองว่าโลกที่เราอาศัยอยู่อะมันเป็นทรัพยากรแบบตายตัวแบบเราเกิดอีกกี่พันปีมันก็ยังอยู่ตรงนั้นอะแต่ความจริงมันไม่อยู่ตรงนั้นแล้วอะเราต้องเอาสิ่งแวดล้อมกับทุนมาหา balance ตรงกลางแล้วก็พยายามออก policy ที่มัน effective จริงๆเพราะว่านโยบายตอนนี้มันไม่ work เลยคือหนึ่งคือไม่ work สองคือไม่ได้ทำอะไรได้เลยอะให้มาฉีดน้ำอะไรเงี้ยมันไม่แก้อะไรเลย
ใช่
ใช่เพราะงั้น
ใช่
ก็ขยับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนาะเมื่อกี้รัฐไปแล้วก็เป็นระหว่างรัฐในระดับภูมิภาคกันบ้าง ส่วนตัวเนี่ยคิดว่า regional cooperation โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยสำคัญมาก เราต้องอย่าไปยอมเล่นตามเกมที่ทุนนิยมวางไว้คือทุนนิยมเนี่ยกำลังทำให้ทุกคนเนี่ยตกอยู่ในสภาวะเปราะบางโดยทั่วกันหรือเขาใช้คำว่า
จริง
precarious เนาะ เช่นเดียวกันเลยกับรัฐกำลังพัฒนาที่กำลังถูกทุนต่างชาติเนี่ยกดดันให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องยอมแข่งขันกันตามแนวคิดที่อาจารย์บอกคือ racing to the bottom ทำยังไงให้ประเทศของเราเนี่ยพร้อมต่อการเข้ามาลงทุน พร้อมต่อการเข้ามาขูดรีดทรัพยากรมากที่สุด ซึ่งไม่ได้ รัฐเหล่านี้เนี่ยต้องแทนที่จะมองกันเป็นคู่แข่งเนี่ยต้องมองว่าเราเนี่ยต่างเป็นเหยื่อที่กำลังถูกกดขี่โดยทุนต่างชาติโดยระบบเศรษฐกิจโลกอย่างเท่าเทียมกัน แล้วหันมาร่วมมือกัน พัฒนามาตรฐานสิ่งแวดล้อมให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราไม่พร้อมที่จะมาแบบแข่งกันเพื่อถูกกดขี่ของเราอันนี้น่าจะเป็นพื้นฐานของการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศร่วมกัน
อ่า
ให้โรตี้มีอะไรจะฝาก
ได้ค่ะก็เวลาพูดถึงประเด็นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วพูดถึงเรื่องแบบข้อเสนอแนะทางแก้เนี่ยหลายๆครั้งอ่ะมันจะชอบมี message ออกมาว่าแบบ ปัจเจกต้องควรทำอย่างนั้นต้องควรทำอย่างนี้แบบเต่าทะเลสงสารเต่าทะเลไหมใช้หลอดอะไรประมาณนี้
แล้วเต่าทะเลล่ะ
เรื่องแบบการใช้กระเป๋าผ้า ขยะพลาสติกใดๆเนี่ย message ส่วนมากมันออกมาเป็นเกี่ยวกับปัจเจกเท่านั้นเลยก็คือเป็นการผลัก burden ผลักภาระทุกอย่างไปอยู่ที่ปัจเจกปัจเจกต้องทำอย่างนั้นปัจเจกต้องทำอย่างนี้ไม่ได้นะหนูๆอะไรประมาณนั้น ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้น message ที่มันควรจะเกิดขึ้นมันไม่ควรจะโฟกัสอยู่ที่ตัวแสดงแค่ปัจเจกเท่านั้นแต่มันควรจะแบบไปทุกๆระดับเลยอ่ะระดับรัฐระดับระหว่างรัฐ ในทุนเองก็ตามส่งไปที่ทุกๆตัวแสดงทุก stakeholders ว่าแบบมันไม่ใช่แค่ปัญหาที่ปัจเจกเท่านั้นที่จะแก้ไขได้คือแน่นอนใช่ปัจเจกสามารถช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมได้แต่มันไม่ใช่แค่ปัจเจกอย่างเดียวมันต้องรวมพลังกันระหว่างแบบทุกๆตัวแสดงใช่ซึ่งอันนี้เป็น
รู้ละ
message ที่มันควรจะออกมาควรจะมีขึ้นในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม
ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็ขอจบรายการ
อ่า
Singhdam Cozy Sphere ของเราไว้เท่านี้ละกันนะคะ EP 4ของเราเนาะเป็นเรื่องของ PM 2.5 นะคะกับเศรษฐกิจการเมืองโลกและชีวิตประจำวันของเรานะคะอ่ะและแน่นอนนะคะวันนี้เราก็ขอจบด้วย
PM 2.5
motto ประจำรายการของเรานะคะ
นะคะอ่ะ3 2 1 Roses are red, violets are blue, politics can be closely hot, we all are blue.
Roses are red, violets are blue, politics can be cosily hot, we all argue. วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ